เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณแห่งสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ทรงส่งเสริมสนับสนุนเกื้อกูลโขน อันเป็นศิลปะชั้นสูงของไทย ได้ทำรงรักษาและดำเนินต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน จึงนำมาสู่การเผยแพร่โขนในรูปแบบภาพยนตร์ ณ แผ่นดินสยามกรุงรัตนโกสินทร์อันเจริญรุ่งเรืองด้วยศิลปะวัฒนธรรม ดังภาพของแผ่นดิน ภาพแห่งความประทับใจ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานโขนให้เปี่ยมสุข ทรงสนพระราชฤทัยในศิลปะการแสดงนาฏศิลป์โขนมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ ทรงแสดงพระปรีชาสามารถ ทรงเรียนรู้และฝึกหัดการแสดงโขน ทรงภาค เจรจาโขน ตัวละครหนุมานด้วยพระวิริยะอุตสาหะ ซึ่งก็รวมถึงเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนสะกดทัพ ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย คือภาพความปลื้มปิติ ความตื่นตัวของประชาชนชาวไทยต่อการรับชมโขนแล้ว ยังเป็นพลังผลักดันให้งานหัตถศิลป์สาขาต่างๆได้รับการสืบสานรักษาต่อยอดอย่างกว้างขวางอีกด้วย เหนืออื่นใดด้วยพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้พระราชทานโขนไทยให้เปี่ยมสุขผ่านศิลปะการแสดงโขนนาฏศิลป์ชั้นสูงของไทยได้รับการพัฒนาต่อยอดก้าวแห่งนาฏกรรมโขนแห่งรัชสมัยเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรโขนภาพยนตร์หนุมานไวท์มังกี้และนิทรรศการโขนภาพยนตร์ณโรงภาพยนตร์สยามภาวลัยรอยัลแกรนด์เธียเตอร์ศูนย์การค้าสยามพารากอนด้วยพระราชปณิธานในการสืบสานรักษาต่อยอดศิลปะการแสดงโขนที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการอนุรักษ์ฟื้นฟูศิลปะการแสดงโขนให้กลับมารุ่งเรืองเป็นที่นิยมของประชาชนชาวไทยโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่จะได้หันกลับมาให้ความสนใจและมีส่วนร่วมในการสนับสนุนและสืบสานการแสดงโขนก้าวแห่งนาฏกรรมสู่โขนแห่งรัชสมัยรักและภาคภูมิใจมรดกศิลป์ของชาติ
เก่งจะบอกว่าโขนเนี่ยเป็นศิลปะประจำชาตินะครับ แล้วก็ อยู่กับ ประเทศไทยมาอย่างยาวนานนะทุกยุคทุกสมัยนะครับ ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งจนปัจจุบันเป็นรัชกาลที่สิบแล้ว นะครับ ซึ่งความพิเศษของโขนในยุคนี้คือมีความร่วมสมัย วันนี้รู้สึกภาคภูมิใจมากๆครับที่ในหลวงและราชินีนะครับได้มารับชมภาพยนตร์เรื่องนี้เพราะเป็นขวัญกำลังใจให้กับเด็กและเยาวชนรวมถึงทุกคนที่ทำสายวัฒนธรรมรวมถึงวัฒนธรรมร่วมสมัยด้วยเพราะสิ่งเหล่านี้กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญและเก่งเชื่อว่าวันนี้เราได้กำลังใจไปเต็มๆครับ
ในขณะที่ตัวละครหนุมานซึ่งถือเป็นตัวเอกของเรื่องแสดงโดยนักแสดงที่มีความสามารถด้านนาฏศิลป์โขนหนึ่งในนั้นคือเบนจามินตาดีชาวแคนาดาหัวใจไทยคนนี้ซึ่งมีความชื่นชอบในนาฏศิลป์ไทยรักและภาคภูมิใจที่ได้ร่วมเป็นหนึ่งในนักแสดงบทหนุมานในโขนภาพยนตร์
ในช่วงแรกๆผมเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนของสโมสรโรตารี่และได้ไปอยู่ที่สุโขทัยครับและผมโชคดีมากที่ได้เข้าที่วิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัยได้เรียนโขนเป็นครั้งแรกประมาณยี่สิบปีที่แล้วแต่หลังจากนั้นกลับไปแคนาดาแต่คิดถึงอยากเรียนโขนใหม่ก็กลับมา <laughs> แล้วก็ได้เรียนที่สถาบันบัณฑิตพัฒนาศิลป์ในระดับปริญญาโทครับแล้วก็ได้เรียนกับผู้เชี่ยวชาญศิลปินแห่งชาติครูประสิทธิ์ปิ่นแก้วนะครับผมรู้สึกเป็นเป็นศิลปะที่แบบไม่ไม่เหมือนศิลปะที่อื่นนะครับผมก็รู้สึกว่าที่นี่มันได้แบบสิ่งที่อนุรักษ์ไว้มันตั้งแต่โบราณถึงปัจจุบันนี้ผมก็ เป็นเกียรติที่สุดที่ได้เป็นคนต่างชาติคนหนึ่งที่ได้แบบต่อยอดกับพวกศิลปินผู้เชี่ยวชาญที่แบบผ่านมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาผมก็ happy ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปลาบปลื้มพระราชฤทัยเป็นอันมากในการที่คนไทยทั้งแผ่นดินได้ร่วมกันสืบสานรักษาและต่อยอดศิลปวัฒนธรรมประจำชาติไทยเพื่อให้เกิดความยั่งยืนและสืบทอดสู่เยาวชนของชาติตลอดไป จึงนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้เพราะนอกจากจะเป็นการย้ำถึงความเป็นไทย แล้วยังนำไปสู่การสร้างแรงบันดาลใจให้กับบุคคลในวิชาชีพโขนได้ร่วมกันสืบสานรักษาและต่อยอดทำรงรักษาไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของความเป็นไทยผ่านศิลปะชั้นสูงที่เรียกว่าโขนตลอดไปสวัสดีค่ะ